สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาตึกแหคือเก่าครับ ตึกแหแต่เราก็มาได้ต่อเต่า ต่อเต่ารังตุงครับ เราก็จะนำเขาไปปล่อยที่วัดนะครับ ปล่อยเพื่อให้เป็นสิริมงคล จะได้มีอายุยืนยาวเหมือนเต่านะครับ ก็น่าจะเป็นเต่าตัวเมียนะครับ ก็คิดว่ากำลังจะไข่ครับผม <laughs> นี่ดูหน้าตาก็น่ารักน่าเอ็นดูนะครับ นี่ <laughs> ตัวน้องก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับ น้องคงจะสงสัยนะครับ เอ้ <laughs> มีเสียงขู่ด้วยครับ ชมใกล้ๆ ครับ กลัวครับ นี่ละ ขอบคุณที่รับชมครับ